จะได้ฝันจริงๆของคุณมาเป็นความจริง ความคิดแค่นี้ยังไม่พอ นะครับ โอเคไหม นะครับนี่ให้กำลังใจนะเนี่ย <laughs> อาทิตย์นี้ หมายถึงว่าเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ทำ mind map อย่างจริงจัง คือมันจะไม่ใช่แค่ mind map ของพี่จริงๆแล้วเหมือนการบ้านของครูแต่ละคนก็จะมีด้วย ใส่ใจนะครับใส่ใจการบ้านครูแต่ละคนให้ดีๆแล้ว อาทิตย์หน้าถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไรอีกจะเกิดการลงโทษแล้ว จริงๆวันนี้กะว่าจะลงโทษแต่ว่าไม่เป็นไร พี่ไม่ได้เป็นคนดุขนาดนั้น คือพี่เป็นคนดูเล่นๆนะครับ แต่เวลาพี่ทำจริงพี่ทำจริงเพราะว่าพี่ถือว่าถ้าทำเล่นพี่ก็ได้เล่นทำจริงพี่ก็ได้จริง วันนี้ที่พี่มานั่งอยู่วันนี้ แล้วอยู่ในสถานะที่หลายคนให้ความเคารพนับถือชื่นชม พี่รู้สึกยินดี แต่ว่าส่วนหนึ่งพี่ก็ มารู้สึกภูมิใจว่าที่ผ่านมาพี่ตั้งใจกับชีวิตตัวเองจริงๆตั้งใจฝึกทุกวันนี้พี่ยังฝึกอยู่ แล้วพี่บ่นกับภรรยาทุกวันเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเก่งวะ เนี่ยอยากจะฝึกเนี่ยอยากให้เล่นให้เก่งให้ได้เหมือนคนนี้ แฟนพี่ก็บอกว่า นี่พี่แมวยังไม่เก่งอีกเหรอ พี่ไม่ได้ถ่อมตัว พี่ยังไม่ได้เก่งอะไรเลยพี่ยังต้องฝึกอีกเยอะมาก เปรียบเทียบกับคนที่เป็นไอดอลของพี่พี่มีไอดอล นะครับไม่ว่าจะแพทเมธีนี่เคิร์ตโรเซนวิงเกิลหรือใครก็แล้วแต่เอ่ยชื่อมาน้องๆไม่รู้จักหรอก พี่ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของขี้เล็บเขาเลย นะครับพี่ยังต้องฝึกอีกเยอะเพราะว่าความใฝ่ฝันของพี่อยู่ที่เขา พี่อยากเล่นให้ได้เหมือนพวกเขา นะครับ นะเข้าใจตรงกันนะครับมาเรามาดูคอนเสิร์ตกัน อ้าว รู้สึกไงเมื่อคืนคอนเสิร์ตดีบรรยากาศดีขึ้นไหม นะรู้สึกว่า เออมันมันเป็นคอนเสิร์ตที่มีอะไรบิ้วกัน สนุกหน่อย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ครับ สิบสอง คน สิบสอง ฝัน สี่ กลุ่มการแข่งขันในวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าใครจะมีโอกาสได้กลับไปเรียนต่อในบ้าน เอ เอฟ นะครับ ทั้งหมดนี้อำนาจการตัดสินใจขึ้นอยู่กับประชาชนที่ชมทั้งประเทศครับ
บนทางเดิน
ลดให้พี่เขาลด
ปรับภาพใช่ไหมครับ
หรี่ไฟหน่อยค่ะ
อ๋ออ๋อไปขออ่าลองเป็น ไอ้ข้างบนนะฮะมันเป็น Picture Mode ลองลองดูว่ามัน ถ้าไม่ใช่ Standard มันจะเป็นอะไรฮะ เออ โอเคครับ แล้วลด brightness อ๋อโอเค อ่า
แห่งความหวังนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ No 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 no
อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
จะไปไปคว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอามาที่ใจฝันฉันจะไปถึงปลายทางในวันนั้นเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไม่เลยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉัน
จะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia.
นี่เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับของ True Academy Fantasia Season ที่สิบเอ็ดนะครับวันนี้เราแบ่ง สิบสอง นักล่าฝันออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันกลุ่มละ สามท่านด้วยกันนะครับด้วยโจทย์ Boy Band Girl Group เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพวกเขาจะทำเพลงที่ฮิตๆให้เป็นสไตล์ของ Boy Band Girl Group ได้มากน้อยแค่ไหนพบกับศิลปินกลุ่มแรกครับเขาตั้งชื่อกลุ่มของเขาว่า Gravity นะครับ มาดูนะครับนี่เป็นการรวมตัวของปอน วี สี่ เม วี ห้า และปูน วี แปด ครับ
สามหนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่นสมาชิกวง Gravity พร้อมจะมอบความสุขสนุกสนานกับเพลงโอเคนะครับ
ไม่มี
โอ้โห ตื่นเต้นอะ อย่างเดือด